ขอต้อนรับสู่สายบุญ Channel นะครับผม ไม่รู้ใครมา เดี๋ยวไปดูดูดูกันนะครับ ผมว่าใครมา เพิ่งปั่นผ้าเสร็จนะครับอืมอุ้ยมืดเปิดไฟก่อนครับเปิดไฟก่อนใครมาใครมา ใครมาพี่อ๋อมา พี่อ๋อพี่อ๋อมาพี่อ๋อมาเดี๋ยวพี่อ๋อมา ถ้าเป็นส้มถ้าเป็นส้มถ้าเป็นส้มนะครับผม พี่อ๋อมาพี่อ๋อพี่อ๋ออะไรมา พี่อ๋อมาเอาส้ม
ส้มจีนเรา
อ่า มีสเอ่อมีส้มนะฮะให้พี่อ๋อนะฮะ อุ้ยนะฮะ เป็นส้ม
ช้างอะไรพี่น้อง
ส้มจุ่มครับ ส้มจุ่มฮะ
ฮะ
อีหยังนะทำไมกองใหญ่จัง
โอ้ยถึงแม่แม่หมอจังฮะอะไรลูก
อันนี้เอาส้มมาให้ ของพี่ไอ้นี่
ของพี่เดียวนะ
พี่เดียวพี่เดียว
เออ
พี่เดียวพี่เดียว อันนี้ส้มให้ก่อน
เอาไว้หลังหลังรถเลยหลังรถเลย
มาเร็ว
อ่า ส้ม อันนี้ส้มนะครับ
ส้มอะไรอะ
ส้ม
จริงว่ะ
ส้มงัว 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 อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ส้มเขียวหวาน
อันนี้อะไรเอ่ย
ว่าส้มเขียวหวานทำไมถึง
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเปิดดูต้องเปิดดู
ส่งมาในนามผู้ใหญ่แหละ
คืออะไร
โฮมแก้วโฮมแก้ว
คืออะไรโอ้ย
คืออะไรคืออะไรฮะ
อะไรเนี่ย
ชุดเดิม
อุ้ยไม่สว่างไม่สว่างไม่สว่าง
อ่าอ่าอ่าโอ้ยเสียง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 เอาไฟได้อ่ะ
ไม่สว่างไม่สว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียบ
จะเปิดแฟลชหน่อย
เดี๋ยวนิวถือถือนี่หน่อยถือให้พ่อหน่อยถือให้พ่อหน่อย
นี่
อ่า
มันคืออะไรเนาะ
อ่าซ้อมรับเริ่มซ้อมเริ่มไม่เป็นไรซ้อมเริ่มเอาไปเอาไปดู
ไม่รู้อ่ะลองแกะดูดีกว่าอ่ะเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่าเซอร์ไพรส์กันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องไปดูเดี๋ยวพ่อเปิด
คนนิ่มมัน
เดี๋ยวพ่อเสียบไฟ
ว่าไงครับว่าไงครับแม่หมอคิดถึงลุงไหมเนี่ย
ลุงไปไหนหน้าใช่ไหม
อ้าเออ
ลุงไปไหนหน้าใช่ไหม
ตาไปไหนปูไปไหนลูกปูไปไหน
ไปกั้นเขียด
อ้าวไปก้านเขียด
เป็น เป็นการกระปะ
ไปการกระปาด
มาก้างกระบาด
เจตปาดเนี่ยนะ
ว่าไงครับ นอนบ้านใหม่เป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีสบายดีนั่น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 
เจ๊เจ๊เจ๊ แกล้งแกล้งวิ่งโฮม
อ๋อนี่ต่อกำลังต่อไฟอยู่ใช่ไหมเนี่ยอ๋อกำลังต่อไฟกำลังต่อไฟ
มาแล้วเตรียมตัวแกะ
เป็นไงบ้างแม่ฝันดีไหมครับ
แกะเลยไหมลูกแกะ ไม่ได้ฝัน
โอ้ได้โอ้นี่ตัวเย็นอันเก่าที่
ให้อะไรใช่ไหมคะปาราชนี
โอ้นี่กาแฟโอ้ยของของของเออ
แกะเลยก็ได้ เนาะก็เป็นของ
เฮ้ยเดี๋ยววันวันหลังลุงจะมากินกาแฟบ้านแกดีกว่าทุก
ของแกอยู่แหละ
อุ้ยมันจะคืออะไรมันทำไมกล่องใหญ่มากมากๆเลย
วันเลย เออนี่นี่คือ
มัดผมเนี่ย
ฮะ
มัดผมยังนี่
มัดผมแบบไหนมัดผมแบบอ่ะอ่ะเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ย
มาถือกล่อง
ไม่ มัดผมให้มันสวย
ก็นั่นแหละก็เหมือนเอลซ่าไงก็จะได้สวย
มัดผมมันสวยๆ
มันผมเพื่อมันสวย
รู้ได้ไงว่ามัดผมจะสวย
อืม
ๆเรื่องมัดผม
นี่เหมือนผม
อืม
มัดผม
งานอยู่กดงานอยู่
หรือมัดผมเหรอ
เออดิชอนเอาขนมมาเลยหนูไม่เอา
ไม่ใช่
เออ
หนู
ไม่ใช่ มัดที่หนู
หนูไม่เอาหนูอายเพอกะลีอยู่โต๊ะเลยเห็นขนมแล้วโดดโดดขึ้นมา
เออนะ
หรือว่ามันไม่ชาร์จไฟเนี่ย
เออมันมีชาร์จเหรอนะ
มันมีชาร์จ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยฟ้า
อันนี้เสร็จเรียบร้อยยัง
ฟ้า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 แลบฟ้าแลบฟ้าแลบ
ยังยังไม่ยังต่อ
นิวนี่รีบปิดโทรศัพท์ดีกว่า
อ่ะ
ฝาแดบ
ลุ้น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 
อืม อืม
ยัง
มันคืออะไรเอ่ย
ยังไม่รู้เหมือนกัน
มีแนวโน้มไหมเนี่ยว่าเราไม่รู้นะเนี่ยว่าอะไร
มาดู
มันเบามาก
คืออะไร
ๆ เลยนะ
อุ้ยอุ้ย
อืม
อุ้ย
ความ
ไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราถ่ายวิดีโอเราถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วไม่เป็นไร
มันไม่ชุดวะ
ย่านฝาแบบเดิมนะคะเนี่ย
มีอะไร
หนูว่าสั้นนะโต๊ะ
แกะเร็ว
เปิดแล้วนะ
ไม่เป็นไร เรื่อยๆ
หาหนูอีกแล้วนะเนี่ย
มามารู้แล้วแก้วมารู้แล้วแก้ว
โอ้มันมีมันเป็นสองชั้นอะ
แก้วมารู้แล้วแก้ว
เดี๋ยวมาเร็วเร็วมาเร็วคืออะไร
ทันแน่ๆโอ้ยยังไม่ได้เห็นเลยกินแล้วอ้ายอะไรอะไรโอ้
คืออะไร อ๋ออีกตุ๊กตาอีกแล้ว
ยบาร์บี้ โอ
โอ้ชุดใหญ่ชุดให้ญ่ชุดใหญ่พี่อ๋อ
ว้า ว
บาร์บี้ของของ
ชุดใหญ่พี่อ๋อชุดใหญ่
แกะกล่องเลย
ของจริงเลยนี่
โอ้ของแท้อะ
ของอุ้ยนี่ของแท้เลยของแท้เลยอ่ะ
แกะกล่องเลย
มาเดี๋ยวแกะตัวนี้
โอ้โ
ชุดใหญ่
ก่อนแก้ว
ห
ชุดใหญ่
อุ้ยอันนี้ของลุง
ว้า
อันนี้ของลุง
อันนี้ของลุง
ทำไมมีมงกุฎอ่ะ
ไม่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 
มีมงกุฎด้วย
อันนี้ของลุง
อันนี้มงกุฎ
อันนี้ของลุง
มงกุฎน่าจะเป็นของ
เออ อันนี้ของลุงเลยนี่
ของคนของคนใส่ได้นะเนี่ยเนาะ
อันนี้มันเป็นมงกุฎ
เป็นของคนใส่ได้นะเนี่ยเออแก้วน่าจะใส่ได้นะใช่ไหมเนาะมงกุฎแก้วหรือเปล่าเนี่ย
มงกุฎของคนอ่า นี่อันนี้ของลุงนี่นี่
ว้า
ไม่ใช่ มันมันยังน้อยอยู่
ว
ไม่น้อยนี่แหละของคนนี่แหละตุ๊กตามันใส่ไม่ได้ดอกมงกุฎอันนี้น่ะลองเปิดดิ
มันยังน้อยไม้ ก็อย่าเถียงหมอดิ อ้าวจะเถียงหมอดินะ
เอ้ยปล่อยไปไล่
เปิดไป
เปิดไม่ไล่
อะไรพี่จะแกะให้มาพี่จะแกะให้ว้า
ตัวนี้ก่อนแกเปิดตัวนี้ก่อน อ้าวเย้มี
ว
เอา
ตุ๊กตาแบบนี้ด้วยกระโดดดีกว่า
เออ
หนูชอบไหมแก้วหนูชอบไหม
กระดาษดีกว่า
ชอบชอบมาก
ขอบคุณครับ
น่ะ
เลย
ยังขอบคุณครับยังขอบคุณครับยังขอบคุณคร
เลย
ขอับคุณ
บ
ขอผ่านทางกล้องตรงนี้สิ
ค่ะ
ขอบคุณครับอย่างสวย
ขอบละขอบคุณละขอบคุณละ
อุ้ยแก้วมันสวยมาก ๆเลย
อืมอันได้ได้
ขอบคุณ FC ด้วย
แก้ว
ไม่ต้อง
ของใครไม่รู้ดูข้างกล่องดิ
เออเออดูดูหน่อยดูหน่อย
อันนี้หันหน้าดิมันมันนี่
เออดูข้างกล่อง
นะเอาจับก่อนจับก่อนเอากล่องออกก่อนเอากล่องเอากล่องส่งออกก่อน
นะโอ้โอ้ อันนี้ชุดของเล่น
เดี๋ยวไม่ไม่ขอขอดูขอดูชื่อ
เอ้ยทำไมง่ายจัง
เออ
FC หน่อย
เลย
ดูชื่อหน่อยดูชื่อหน่อย
ทำไมใหญ่จังน้อย
ไหนเนาะ
ไอ้นิวฉีกครับ
เออฉีกข้างกล่อง
ไอ้นิวฉีก
อ๋อ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของเล่นครัวเล็ก
ขอดูชื่อ FC หน่อยไอ้นี่นิวฉีกอ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่
หนึ่งสอง
เราเราจะได้รู้ว่า FC คนไหนนะฮะ
หนึ่งสองสาม
ๆ อืมเสียงดี
โอ้โหแสดงว่าชอบ
มันมีลูกด้วย
มันมีลูกด้วย
นี่ไงเนี่ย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 
ว้
โอ้มีน้อง
เนี่ย
าว
โอ้
บาร์บี้มีเนาะเออใส่มงกุฎใส่
มันมาใส่มันมันลองใส่
ใส่มงกุฎใส่มงกุฎให้ให้
มงกุฎ
อ๋อ
ให้ไม่หมอหน่อย
เดี๋ยวมึงกูดู
นิว
หืม
พี่แนนนี่
อืม
อืม
อ๋อ พี่แนนนี่ FC แม่สอด จังหวัดตาก
อ๋อ
FC จังหวัดตากอ๋อพี่
ครับ ได้เจอแล้วเนาะ
พี่แนนนี่พี่เป็นไอ้นี่เปล่า
อ๋อมันติดอยู่ข้างหลัง
ฮะ
พี่เป็นไหนเอ่อไอ้นี่อ่ะไอ้ไอ้
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god
Oh my god ชอบไหม ชอบไหม
ชอบชอบตุ๊กตานี้
อ๋อ FC
อันนี้ก็
เหรอ
พี่
ใช่นะนี่ อันนี้ก็ใช่นะนี่ อันนี้เป็นเครื่องเล่นหรือเปล่า
อ๋อ อันใหญ่เลยอันนั้นน่ะอันนั้นอัน
อืม
อันนี้เครื่องครัว
นั้นอันใหญ่
เครื่องเล่นครัว
พี่แนนนี่นะฮะนี่ขอบคุณพี่แนนนี่เลยนะ
ของ ของเป็นขวดอันใหญ่
อ๋อจบจาก
ไอ้ฟังเดิม
โอ
อ๋อเขาล็อกมาเขาล็อก้มา
ชอบมากเลยชอบมากเลยอามาเริ่ม
มาแกะให้เนาะแกะหน่อยแกะหน่อยแกะดูหน่อยนี่มันมีอะไรบ้าง
แต่มาดูดิ
เอาแกะทีอย่างอย่างแล้วแกะมงกุฎ
อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก
นี่ในบอลแกไหม
ตัวนี้นี่แบบใหญ่มากเป็น
ไอ้อันนี้นี่
พี่แกะ
เป็นที่ทำอาหารด้วย
แหละ ไอ้ตัวจ้า
เออ
อืม
ตามือ
ตบมือดิ
ตบมือ
เอามือ
นั่นนะ
เออชอบไหมชอบไหม
รู้ไหมลุงลุงหายไปไหนมาหลายวันรู้ไหม รู้ไหม
ไปไหน
ไม่รู้ดูมามาตอนกลางคืน
อืม
ผีก็หลอกดิไม่ก็หลอกดิ
อืม
อ่ะ
อันนี้มันใส่ยังไงนะ
ลองใส่ดู
ไปนี่แหละครอบ
คะ
ครอบไปเลย
นี่แหละปั๊บเป็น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 ครอบ
ครอบ
นั่นแหละอุ้ย
โอ้
แม่หมอ
แม่หมอ
เฮ้ยสวยว่ะ
อันหนูอย่าไปจับลงเออ
ดึงดึงผมขึ้นหน่อยเสียบขึ้นมาเขาเรียก
อันนี้เหรอ
เอาเอาเปิดผมหน้านะ
อืม
เออเปิดผมหน้านะเขาเรียก
ผมมา
อ๋อเปิดผมนะ
เหมือนเหมือนคาดผมอ่ะ
เออเหมือนคาดผมอ่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ
ที่คาดผมอ่ะ
หรือยังไง
แม่หมอไม่แม่หมอไม่มีหน้าผาก
ทำยังไงอะ
นี่หมอ
แม่หมอไม่มีหน้าผาก
หน้าผากเถิกว่ะ
ไม่บอกไม่มีนะคะ
เออหน้าผากไม่ใช่ หน้าผากแก้ม
โอ้
เขาเป็นวันผักเลย
เออใส่งั้นเลย
อืม
เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
คือสวยๆสักหน่อย
ขึ้นพนำผมมา
นั่นแหละ เฮ้ยเหมือนภาษากับจังว่ะ
ทางทำบังเหมือนว่าทางทำจังอย่างเงี้ยเลย
ไหนไหนลองดูเอาลองถือดิไหนลอง
เออ
นะฮะ
ไอพี่รัฐไทยให้
ไหนดู
คือพระถังกำจัง
เหมือนทางทำจังไง
โอ้ย
อ้าวไปแล้ว
อ๋อ
โอ้
เนี่ย
ทุกคนเอาเอาเอา
ยเหมือนเดิม
อ๋อหัวหัวเล็กหัวเล็ก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มามาขยับมา
หัวเล็กหัวเล็กหัวเล็ก
แต่งใหม่แต่งใหม่แต่งใหม่
ขยับมาหาบาราชนี
หัวเล็กหัวเล็ก อืม
โอ้โหยุงกัดแขน
เขาจะใส่ไงวะ
อืม
หัวโตไปหรือเปล่า
การพระถังกำจังบอก
ว้า ว มีชุดด้วยอ่ะ
ไหนรู้แก้วเงยหน้าขึ้น
โอ้ชุดสวยมากชุดสวยมาก
มีกระจกด้วย
มีกระจกให้ด้วย อือหือเด็กชอบเลยฮะ
เออเฮ้ยทำไมใส่ยากจัง
โอ้มันใหญ่เกิน
วันว่าวันก่อนที่ที่หลานยังอยู่อะเขา
แต่มันก็อยังงี้อะนะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
เออเขาเล่นกัน
เออ แต่ว่าหัวใหญ่ไปหรือเปล่า
อย่าเอ็ดมันมุ่นเด้อหัน
อ่ะคือมันไม่มีที่เหน็บไงผมผมน้องเขาน้อย
เออว่ะ
อืม
ต้องเวลาเวลาไอ้เปียผมก่อน เปียผมแล้วค่อยใส่
เออ มันต้องมีที่เน็บ
ใช่มันต้องมีที่เหน็บต้องมีกิฟต์อืมแค่นี้ก็
อืมอ่ะ เอออ่ะ
เอ้ยเจ๊
โอละ
ใส่ไม่ได้
มานี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะทำให้
อ่าใส่ใส่
เอาไหมเอาใส่เอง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 เอาใส่เองใส่เองใส่เองดีกว่า
ใส่เองใส่เองใส่เอง มันหวีกบมันหวีกบ
อ่ะผมจะ
มันมันมีหัวใจด้วยเนี่ย
มันหวีกบ
มันมีหัวใจเนี่ย
เออมีหัวใจด้วยเหรอ
อันนี้ตุ๊กตาตัวใหญ่ให้ใครนะ
ว่าแก้วรีวิวนะ
ตุ๊กตาตัวใหญ่ให้ใครนะ
อ่า
ต้องต้องเนี่ยประเสริฐนี่ ต้องแน่นแน่นๆมาพี่
ต้องแหนบ
ต้องแหนบต้องแหนบ
ทำให้
ต้องเหน็บไว้
มาพี่ทำให้มาพี่เดี๋ยวมาพี่ใส่ให้
เออเร็วเร็ว
ฮะ
เร็วทั้งลูกหมอดูเร็วไปทั้งลูก
ต้องแหนบเนี่ย
เหลียวไปทางลุงอ๋อนี่เหลียวไปทางลุงอ๋อนี่
โอ้ เอ้ยเหมือนว่าต่างกับจังจริงว่ะ
เออเหมือนทางจังจริง
เหมือนหงอคงเหมือนหงอคง
เออเหมือนหงอคง
เออ
เออเหมือนหงอคงเลย
เหมือนหงอคงเลย
เออเหมือนหงอคงเลย
เก็บเก็บไว้ใส่แก้
อ่ะดูหน่อยดูหน่อยดูกล่อง
หนูแก้ต้องมัดผม
อ่า
ใหญ่เนี่ย
อ่า
คืนก่อน
คืออะไร
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
อ่ะชิ้นต่อไป
ผมก่อน
ชิ้นต่อไปเป็นอะไร
อันนี้เก็บไว้ก่อน
มัน
อันนี้เอาเก็บ
อ่ะอ่ะไป
มัดผมมัดผม
ไว้ก่อนอันนี้เอาเก็บ
อ่ะเก็บไว้ก่อน
เออ
ไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้ย
อย่าอย่ากรีดอย่ากรีดอย่ากรีดเดี๋ยว
เดี๋ยวฟ้าผ่าลงมานะแก้ว
ลุงติดเหลือง
เฮ้ย
เดี๋ยวลุงติดเหลือง
มันเป็นอะไรเนี่ย
ดีจังอ่ะดึงเลย
เอามันต้องเอาออกไปทางไหนอะ
คืออะไร
มันต้องประกอบด้วยเนี่ย
อ่ะดึงเลยดึงเลยเดี๋ยวดึงผม
ไม่ดึงดึงเลยดึงเลย
ดึงเลย
ดึงออกมาลูก
อ๋อดึงอันนี้
อ่าเดี๋ยวเก็บ
เออดึงออกมาเลย
เหรอไม่ประกอบอ่ะ
แต่อันนี้ก่อน
โอ้ยนะ
นี่ฮะฮะ
นู่นหลายเยอะ
มา
ฮะ
แยะเลยเนี่ย
เร็ว
เป็นไรเป็นไร
นี่
เวลา
เป็นไร แก้วมาดูอันนี้แป๊ะแก้วแก้วมาดูอันนี้
โอ้เตาแก๊ส
แก้วเหรอ
แก้ว
ของเล่นของเล่นเนาะ
ฮะแก้วมาดูอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งสวยยิ่งดีกว่านั้นอีกยังหมด
อ๋อของเล่นของเล่น หมดยังโอ้เต็มเลย
ลูกอ่อนต้องประกอบให้แล้วแหละ
โอ้ย
ไม่เอา
แรงว่ะ
เอาอีกเอามาลอง
เออ
ต้องเอากลับ
โอ้ยต้องประกอบจริงๆเลย
อืมแล้วประกอบ
แล้ว
โอ้ยประกอบไม่ยาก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 
อ่ะ ประกอบไม่ยากประกอบไม่ยาก
ไหน
อืม เป็นอะไรเป็นอะไร
พิซอ๋อที่ทำพิซซ่า
ในมีการจุ๊บด้วยนะ
หืม
จุ๊บพิซซ่าด้วยนะ
ไหนไหนพิซซ่า
อืม
พี่แก้วดูเตาแก๊ส
อุ้ย
เตาแก๊สก็มี
ฟ้าลอง
อ๋อจะเป็นของเนี่ยทำอ่าเขา
เออ
อันนี้ด้วยนะ
เรียก สมัยก่อนเนี่ยเราต้องหากระโหลกกะลานะเล่นเนาะ
ใช่ใช่สมัยนี้เขามี
เดี๋ยวนี้โอ้ยทันสมัยทันสมัย
ถ้าใคร
ทันสมัย
เอออ่ะ
ก่อนเพราะว่าหนูอยาก
แล้วชุดชุดครัว
เดี๋ยวดีนะครับ ขอบคุณมากครับที่เอ่อยังรักเด็กๆน้อยเนอะเออนะ
ครับผม ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่แนนซี่นะครับผม
อืม
FC แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ที่ส่ง
เดี๋ยว
ของขวัญมาให้นะครับ
เอาไม่ใช่เอาห่วงแต่นั่นแหละ
ผมก่อน
เจอก่อน
ห่วงแต่มงกุฎ
เออต้องมัดผมอย่าง
มงกุฎอย่างเดียวเลย
โอ
เงี้ย แล้วก็ติดมงกุฎ
้ยแม่หมอ
เออ
ให้ต้องเปียก่อนต้องเปียก่อน
เออพี่นาน้องแก้วบอก
แก้วดูนี่
หมอแก้วบอก
อืม ว้าว ของเล่นอีกแล้วนะฮะ
ว้าวทำไมนี่มันใหญ่จัง
มันจะ
สวยจังเลย
อุ้ยมีจานด้วย
ใหญ่จัง
เออมีจานด้วย
ไอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรตะเกียบด้วย
ว้าว
ไม่ใช่ตะเกียบ
ว้าวมันเป็นทัพพี
เฮ้ยนี่ไม่ใช่มัน
ใช่ทัพพี
มันจะเป็นอะไรของเขาเนี่ย
เป็นโต๊ะใหญ่พี่
โต๊ะไหม
ตามรูปอะ
เออ
โต๊ะโต๊ะ
อุ้ยแกมีกระทะด้วยเนี่ย
โต๊ะใหญ่มากโต๊ะใหญ่มาก
ว้าวกระทะ
ฮะ
อืม
เนาะ
กระทะ
แต่กระทะมันเล็กจังอะ
ใช่ เขาจะต่อเป็นไหมเด็ก เด็กสามคนนี้จะต่อเป็นไหมเนี่ย
เอาลองดิ
ไม่หนูอยากต่อ
หืม
อยากต่อ
จะต่อเหรอ
อะไรเนี่ยใช่หนูจะต่อ
ว้าว
เอ
ทัพพี
อ
อะไรอะ
ไหนรูปเขาอ๋อนั่นดูรูปต้องดูรูปอ๋อดูนั่นอ๋อ
รูปอยู่นู่นรูปอยู่นู่น รูปอยู่นู่น
เป็นเคาน์เตอร์
เป็นเคาน์เตอร์ใช่เคาน์เตอร์ใหญ่มาก
เออ เป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่เอง
โอ้ยเคาน์เตอร์อย่างเคาน์เตอร์อย่างนี้คงจะต่อต่อต่อไม่เสร็จละคืนนี้
อ๋อ เป็นเคาน์เตอร์จริงๆนะ
มันใหญ่มากพี่
พรุ่งนี้ค่อยต่อ
เออ เป็นเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ก็นั่ง
เป็นเคาน์เตอร์ใหญ่มาก
แล้วพรุ่งนี้ค่อยต่อ
ไม่เดี๋ยวตอบแป๊บเดียวลุง
ก็ต่อเล่นๆไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าอ่าเราลอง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 
ลุงอ่านลุงอ่านลุงอ่านขาดแล้วน่ะ โอเค
อ่า เป็นเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์
นี่มันเป็นสติกเกอร์
ได้ดิต้องทำแบบนี้นี่
ต่อเป็นไหม
เป็น
นี่มันเป็นสติกเกอร์เนี่ย
โอ้ยแป๊บเดียวนั่น
ขาขาขาเอาขานี้ก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้ขาโต๊ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
อันนี้ขาโต๊ะเนี่ย อืมน้องต่อที่
ว้า
อ
ว
ต้องต่อต่อได้
ืม
นี่
ไหม
มันจะอยู่แบบนี้
ทำก่อน
ย่าดีใจ
แม่มังกุฎในเสือได้
ปั๊บ
โอ้ใส่มงกุฎเสือได้
อืม
ปั๊บ
แค่เอาอันนี้เนี่ย
เอาแขนมา
อ่า
อ้าวเดี๋ยว
นี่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 
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ฮะ
หนูลองทำแบบนั้นนะ
อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
อ่า
ไม่ข้างล่างเนี่ยข้าง
ครับ
ดูตามรูปดูตามรูปลูกอ่า
ล่าง ข้างล่าง
อัน
อันไหนข้างล่าง
พี่นิวข้างล่าง เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
แก้วแก้ว แก้วแก้ว
โอ้ใช่
ไหนมงกุฎไหนมงกุฎอ๋อไหนมันมีมงกุฎด้วย
ไม่ยังอ่ะไม่ยังอ่ะ
อ่า อ่า หัวขึ้นไปหน่อยนึงอ่า
เดี๋ยวเราลุงอัดอัปโหลดคลิปไปหนึ่งเดี๋ยวต่อให้
เหมือนอะไรนะ เหมือนเหมือนไอ้นี่ เหมือนเออ
บ้านโอ้โห
เหมือนอะไรนะ เหมือน
ต่อไงอะ
อืม <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม
หนูว่าต้องติดสติกเกอร์อีกนะเนี่ย
เอาคุณพี่แนนนี่นะฮะ FC แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ที่ส่งของขวัญมาให้เด็ก ๆ นะครับผม
ว่าเป็นยัง.